สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกนอย วันที่สี่เดือนสองปีหกเก้านะครับผม สำหรับหวยฮานอยนะครับเมื่อวานนี้ทั้ง แยกนอยแล้วก็เม็ดเดียวนะ ไม่เข้าเลยนะครับนะ อ่ะผมก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยจริงๆนะครับเมื่อวานนี้ สลบเลยนะคือแบบ ตัวเด่นก็ไม่มานะเมื่อวานนี้นะ เมื่อวานนี้ผมแยกให้นะ ตัวเลขตัวเด่นไม่เหมือนกันนะก็ หลุดเลยนะ เมื่อวานนี้หลุดหมดเลยทุกคนนะ เมื่อวานนี้เลขก็ออกห้าห้ากับห้าห้าเนาะก็ ออกเบิ้ลทั้งสองฮานอยเลย นะขอโทษขออภัยด้วยจริงๆนะครับสำหรับเมื่อวานนี้ วันนี้ผมก็ กลับมา ให้เด่นเหมือนกันดีกว่านะ เด่นเหมือนกันสามฮานอยมีแต่ฮานอยกาซาด มีแต่ฮานอยกาซาดนะที่แบบคำนวณ คำนวณเดียวเลย กาซาดนะครับวันนี้ก็ได้ศูนย์กับเก้า ศูนย์กับเก้านะครับศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง เก้า สี่แล้วก็เก้า สองนะครับ ตัวกันนะครับศูนย์ สาม เก้า สาม ศูนย์ เจ็ดแล้วก็ศูนย์ แปด ตัวฟันนะครับเป็นเลขศูนย์ ตัวเนี่ยนะครับศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ สองแล้วก็เก้า สี่ สำหรับหวยฮานอยแรกนะครับกาซาดก็จบไปแล้วหวยฮานอยกาซาดนี่ก็เริ่มเข้าแล้วนะทุกคนนะ เริ่มมาแล้วนะ เท่าที่สังเกตดูก็เข้าบ่อยละ เริ่มมาบ่อยละเมื่อวานนี้ก็เข้าเป็นเก้าห้านะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นหวยฮานอยพิเศษ หวยฮานอยพิเศษนะครับเด่นวันนี้ก็จะเป็น ห้ากับหนึ่ง ห้ากับหนึ่งนะครับก็จะมี ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด แล้วก็หนึ่งแปดนะครับ ตัวกัน ห้าสาม หนึ่งสาม ห้าศูนย์ กับห้าเก้านะครับผม เหนื่อยเลยช่วงนี้ผมวางหวยไหนก็ไม่เข้าเลย ผมละท้อแท้เลย ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด แล้วก็หนึ่งเจ็ดแล้วกัน หรือว่าผมต้องวางเลขเยอะกว่านี้ไหม ถึงจะเข้านะ เอาสามตัวเด่นเลยไหม วางเยอะๆ สิบห้าหาง สิบแปดหาง ยี่สิบหางเลยไหม บางทีก็ท้อแท้เหมือนกันนะเลขไม่เข้าเนี่ย นี่แหละพิเศษนะ จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นปกติ ปกตินะครับ หนึ่งกับห้า หนึ่งกับห้านะครับ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ ห้าสอง ห้าสาม แล้วก็ห้าสี่นะครับ ตัวกัน ตัวกัน หนึ่งศูนย์ ห้าศูนย์ หนึ่งหก กับหนึ่งเจ็ดนะครับผม ตัวฟันนะครับ เป็นเลขหนึ่ง ตัวเน้นก็จะมี หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ แล้วก็ห้าสามแล้วกัน หวยฮานอยนะครับผม ปกติ ฮานอยนะครับ ปกติก็จบไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นหวยฮานอย วี ไอ พี อืม เมื่อวานนี้ออก ห้าห้าเนาะ บวกกันได้สิบแต้มทุกคนนะ ผมคำนวณได้ มัน มันก็จะมีห้า ห้านี่ไหล ไหลห้า แล้วก็จะมีเลขหนึ่ง แล้วก็จะมีเลขศูนย์นะ รีบไปหน่อย ลืมคิด ว่าจะเอาศูนย์ ว่าจะเอาศูนย์ก็ไม่ทันละ เอาหนึ่งเรียบร้อย ต่อไปก็จะเป็นปกติเนาะ อืมต่อไปก็จะเป็น วี ไอ พี สุดท้าย วี ไอ พี ห้ากับหนึ่ง ห้ากับหนึ่งนะครับ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด แล้วก็หนึ่งแปด ตัวกันนะครับ ห้าศูนย์ หนึ่งศูนย์ ห้าเก้า กับห้าสองนะครับผม อันนี้เลขสองนะ ตัวฟันนะครับเป็นเลขห้าตัวเน้นก็จะมี ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด แล้วก็หนึ่งหก สาธุวันนี้ขอให้เข้าด้วยเถิดวันนี้ ต่อไปนะครับก็จะหวยฮานอยนะครับ สูตรแยกนอยนะก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นเลขวิน เลขวินเมื่อวานนี้เข้าไหม น่าจะเข้าอยู่เป็นรอบพิเศษอ่าเป็นรอบปกติเป็นรอบ วี ไอ พี นะครับนะ เลขวินวันนี้ก็จะมีเลขห้าเลขหนึ่งเลขศูนย์แล้วก็เลขหกนะครับผม ก็เอามาจับวินกันเลยนะนี่เลยห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ สองหาง ห้าหก สามหาง หนึ่งศูนย์ สี่หาง หนึ่งหก ห้าหาง ศูนย์หก หกหางเออก็ ก็ไม่เยอะนะเลขวินนะ ไม่เยอะไม่เยอะ หกหางเอง ใช่ไหม สี่ตัวเลขสี่ตัว ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าหก หนึ่งศูนย์ หนึ่งหก ศูนย์หก หกหาง อ่ะลองดูนะครับเลขวินนะลองดู ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ